วิธีลงทัณฑ์โทษของแนนโนะและยายโบแดงแตกต่างกันยังไงบ้าง ถ้าใครยังไม่รู้ว่ายายโบแดงเนี่ยคือใคร ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ และถ้าใครยังไม่ดูเด็กใหม่ซีซั่น2ปัดคลิปนี้ผ่านไปเลย ตัวแนนโนะเนี่ยไม่มีความรู้สึกนึกคิดนะครับ ไม่มีความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง รวมถึงไม่มีความรู้สึกอย่างว่าด้วย วิธีการพิพากษาของแนนโนะคือการยื่นข้อเสนอให้กับเหยื่อครับ ว่าเหยื่อคนนั้นเนี่ยจะทำหรือไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เลือกที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีนะ เมื่อเลือกทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับแนนโนะจะค่อยๆ กดดันให้รู้สึกเจ็บปวด และสุดท้ายเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานกับสิ่งที่ตัวเองทำไปตลอดชีวิต ก็คือการรับผลกรรมนั่นเองครับ ส่วนยูรินะครับเคยเป็นคนมาก่อนก็จะมีความรู้สึกนึกคิดนะครับ มีความรัก ความโลภความโกรธแล้วก็ความหลง และจุดสุดท้ายก่อนที่เขาจะแบบได้ชุบชีวิตเนี่ยก็คือความแค้น การลงทัณฑ์โทษของยูรินะครับคือการบังคับและยัดเยียดครับคือจะไม่มีข้อเสนอให้กับเหยื่อเลยแม้แต่ข้อเดียวนะครับคือสุดท้ายเนี่ยก็จบด้วย โดยยูริให้เหตุผลว่ามันเร็วดีนะครับ แตกต่างจากวิธีของแนนโนะคือมันช้ามากๆเสียเวลา ซึ่งแนนโนะก็จะบอกว่าวิธีของยูริอ่ะคือ low class สรุปก็คือยูริเนี่ยเหมือนคนที่แบบบ้าอำนาจนะครับใช้อำนาจไม่เป็นแบบเหมือนใครก็ไม่รู้อะ